สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะเมื่อนี้มาตลาดนัดจ้ะ ตลาดนัด ตลาดนัดบ้านอาจสามารถจะพี่น้อง ป้าแตงถุงละสิบบาท ถูกแค่ แตงสิบบาท มาหาซื้อกับข้าวจ้ะพี่น้อง หอยแมงภู่ ถุงละสามสิบบาท
โอ้ยบ่มีเงินทอนดอกจ้ะ มันแบกไงโพด
จ้ะพี่น้อง กุ้ง
เดี๋ยวอันนี้ตัวเดียว
ลำไยโลเท่าไหร่แม่ค่ะ
จ้าโลห้าสิบจ้า
ลำไยหน่วยใหญ่ดีๆจ้ะพี่น้อง
งามแซ่บเยี่ยมมากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะอัน เดี๋ยวค่อยมา แตงถุงเท่าไหร่จ้ะแม่ค่ะ
ยี่สิบบาทจ้า
นางหวาน ทางนั้นเป็นไก่ทอดจ้ะพี่น้อง ปลานิลทอด ปลานิลเผา
มันเบิดอายุเดือน
ปลาเผา
งวดที่แล้วก็หมดเดือนแปด
ตลาดนัดในหมู่บ้านจ้ะพี่น้อง ตลาดนัดในหมู่บ้าน ลาบ เบิ่งทางนี้ได้จ้ะพี่น้องข้าวมันไก่เพิ่น ขายดี ต้มจืด ข้าวหอมมะลิโลละสามสิบ
ไปเบิดก็สั่น
แก้วมังกร แก้วมังกรจ้ะพี่น้อง มะเขือสิบบาท ผักสดในหมู่บ้าน ตลาดในหมู่บ้านจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้องผักกำละห้าบาท แกงจ้ะพี่น้อง แกงถุงละซาว ต้มเนื้อ เนื้อต้ม พูนจากตลาดใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง ไม่ได้ตลาดนัด ตลาดในหมู่บ้าน ดีจ้ะพี่น้องเพิ่นบ่เปิดเพลง ดักแด้ ดักแด้ถาดละสี่สิบบาท หอยแมงภู่สามโลร้อยจ้ะพี่น้อง กางเกงตัวละห้า ลาบเนื้อ ถุงละห้าสิบ
ลักเบิกรถ
เบิ่งปลาทูจ้ะพี่น้อง ปลาทูสด ปลาทูไอ้นั่น
ปลาทูไหมครับ
ปลาทูงามคักแท้จ้ะพี่น้อง
มีหลายราคานะครับแม่ปลาทูมันก็มีอร่อย ปลาทูมันตัวอร่อยนะครับทอดอร่อย ครับมี มีหลายราคาครับ สามเข่งห้าสิบสิบห้าบาทยี่ห้าห้าเข่งร้อยได้
ย่างเข้าตลาดขาสา เป็นแต่ตะคริวแม่เนาะคันได้ย่างตลาดไหม อินทผลัมจ้ะพี่น้อง ลำไยอีดอ
ชิมได้ค่ะลำไยจ้ะ เก็บมาใหม่ๆค่ะ สดจากต้นเลยค่ะ
โลละสิบห้า
ค่ะ ห้าบาท
มันเนื้อหนามันบ่
เนื้อหนาจ้ะพี่โตจะเนื้อหนา อันดีคะ
แก้วมังกรถึกๆจ้ะพี่น้อง กิโลละสิบบาท
สิบบาทครับสิบบาทเลือกเอาเลยครับ
นี่ทางนี้ก็สิบติจ้ะ โลละสิบบาท
อ้าว คุยคุย
โลละสิบบาท
โลแอมมันมี
ทางนี้หน่วยใหญ่กว่าตัวนี้ไหม เบิกลำไยจ้ะพี่น้อง กิโลละสิบห้าบาท
โลละสิบห้าจ้ะพี่สองโลยี่ห้าเลยเอาพิเศษเลยถุงละโลละโลเลยครับเลือกเอาเลยครับชิมดูได้เนื้อเยอะ
ซื้อ
ชิมได้ครับ
ซื้อหลายโลแล้วพอคะ
รอครับหวานๆเลยจ้า
ไปทางไหนล่ะบัดทีนี้ ไก่ทอดจ้ะพี่น้อง ชิ้นละเท่าไหร่จ้ะเนี่ย
ชิ้นละยี่สิบเจ๊ไม่เพียนสูตรมัน ยี่สิบสามสิบห้า มาเหม็นมาใส่เหม็น
อ่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลามด้วยค่ะ ตลาดนัด ในหมู่บ้าน